แต่เป็นหมัดลงตรงนั้น
Muay Thai, everybody knows.
เหมือนกับตะขอตัวมาเล็กน้อยป้องกันเสร็จแล้วก็
Everybody, yeah, everybody, yeah, everybody.
ได้หมัดนี้
Muay Thai, everybody knows.
สวัสดีครับทุกคนมาฝึกมวยกันต่อเลยนะครับหลังจากที่คลิปก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้ฝึกการยืนการเดินมวยไปแล้วในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาฝึกการออกอาวุธมวยกันต่อนะครับซึ่งอาวุธมวยไทยก็ประกอบด้วยหมัดเท้าเข่าศอกใช่ไหมครับแต่ในคลิปเนี่ยเราจะเริ่มกันที่การออกหมัดกันก่อนนะครับ ไปเลยครับการออกหมัดของมวยไทยนั้นก็มีหลายแบบนะครับแต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยเราจะฝึกกันแค่3แบบเอาแบบว่าง่ายๆแบบเบื้องต้นแบบพื้นฐานไปก่อนก็จะประกอบด้วยหมัดตรงหมัดฮุกแล้วก็หมัดอัปเปอร์คัตแต่ว่าก่อนที่เราจะเริ่มฝึกนั้นผมจะบอกก่อนว่าในการออกอาวุธมวยในทุกๆท่านะครับเราจะต้องก้าวเท้าไปข้างหน้า1ก้าวการก้าวเท้าไปข้างหน้า1ก้าวนั้นก็หมายความว่าเวลาเรายืนจดมวยเรายืนการแบบนี้ใช่ไหมครับเราจะก้าวไปข้างหน้า1ก้าวเพื่อเสริมหลักเสริมแรงนะครับทำให้เรามีหลักในการยืนไม่ล้มนะครับ ตอนนี้เราจะเริ่มกันที่หมัดตรงก่อนนะครับจดมวยนะครับการ์ดขึ้นมาแบบนี้หมัดตรงนะครับก้าวข้างหน้า1ก้าวเราจะเริ่มจากหมัดซ้ายหมัดซ้ายหมัดตรงซ้ายหรือว่าหมัดแย็บซ้ายนะครับก็คือการชกแบบนี้นะครับมืออยู่อย่างนี้นะ ก้าวข้างหน้า1ก้าวแล้วก็ออกหมัดไปแบบนี้นะครับ เราจะไม่ กางแขนแล้วก็ออกแบบนี้นะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ9 1 9แล้วก็ออกไป ลักษณะของแขนจะขึ้นไปแบบนี้ แล้วก็ใช้สันหมัดนะครับใช้สันหมัดในการชกไป ลักษณะนี้ครับ9 1 9แล้วก็ชกไปแบบนี้ ทีนี้ถ้าเป็นกรณีที่เราสวมนวมใช่ไหมครับถ้าเราสวมนวมเราสามารถกำมือแบบนี้แล้วอีกหมัดหนึ่งป้องกันหน้าเพราะตอนนี้เนี่ยมือเรามีนวมอยู่นวมจะสามารถป้องกันหน้าเราได้เพราะมีความนุ่ม แต่ถ้าเรานำไปใช้ในเวลาที่ไม่ได้ใส่นวม บางครั้งเนี่ยอีกมือหนึ่งเราจะป้องกันหน้าในลักษณะนี้ครับ นี่นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมืออีกมือหนึ่งเราไม่ได้สวมนวมถูกไหมครับถ้าเรากำมือแบบนี้คู่ต่อสู้ชกเข้ามา มือเราเนี่ยจะไปกระทบกับหน้าทำให้เกิดอาการเจ็บได้เพราะฉะนั้นถ้าหากเอาไปใช้ในการต่อสู้ที่ไม่ได้สวมนวมเราจะแบมือเข้ามาป้องกันหน้าแบบนี้นะครับ แบบนี้ครับ ตอนนี้เราลองแบบใส่นวมกันดูนะครับเดี๋ยวมาทำไปพร้อมๆกันนะครับหมัดตรงซ้ายหรือหมัดแยบซ้ายนะครับจดมวยมา ก้าวไปข้างหน้า1ก้าวนะครับอ๊บ แบบนี้นะครับอ๊บ อ๊บ ไหล่เอามาปิดคางแบบนี้นะครับไหล่ ขึ้นมาปิดคางแบบนี้นะครับไม่ชกแบบนี้นะครับตัวนี้เราเปิดหน้า แบบนี้นะครับพร้อมกันอีกทีตอนนี้เดี๋ยวเราทำ10 ครั้งนะครับหมัดตรงซ้ายพร้อมนะครับจดมวย อ๊บ1 2 3 4 5 6 7 8 9 แล้วก็ 10 ครับกลับมาจดมวยเหมือนเดิมอันนี้คือหมัดตรงซ้ายหรือหมัดแยบซ้ายครับต่อไปเป็นหมัดตรงเหมือนกันแต่เป็นหมัดตรงขวาสำหรับคนถนัดขวานะครับเป็นหมัดหลังนะครับ ลักษณะคล้ายๆกับหมัดแยบเมื่อกี้นะครับแต่ว่าเราจะส่งแรงจากด้านหลังทีนี้เนี่ยหมัดตรงขวาที่เป็นหมัดหลังนะครับสิ่งสำคัญก็คือการส่งแรงจากเท้า ความแรงของหมัดหลังไม่ได้มาจากการง้างแบบนี้นะครับหลายคนเวลาต่อยหมัดหลังเนี่ยชอบทำแบบนี้ ทำแบบนี้โอเคมีความแรงแต่ว่าตอนนี้เนี่ย เราจะเปิดหน้าให้คู่ต่อสู้เราทำแบบนี้ ทำให้คู่ต่อสู้เห็นเพราะว่ามันช้าอาจจะมีความแรงแต่ว่ามันช้าแล้วก็มีการเปิดหน้าทำยังไงให้มีแรงนะครับคือเราจะต้องส่งแรงมาจากเท้าหลังแบบนี้นะครับลักษณะนี้นะครับส่งแรงมาจากการบิดเท้าหลัง บิดเท้าหลังแล้วก็ส่งหมัดออกไปนะครับไหล่ปิดคางเหมือนกันทีนี้หมัดหน้าดึงกลับเข้ามาที่คาง ออกหมัดหลังให้มีประสิทธิภาพคือต้องส่งแรงจากเท้าก้าวเท้าหน้าเหมือนเดิมมาพร้อมกันแบบช้าๆนะครับดูนะก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้านิดนึงนะครับบิดเท้าหลังบิดเท้าหลังบิดเอวส่งแรง แบบนี้ครับบิดเท้าหลังส่งแรงก้าวไปครับ แบบนี้นะครับ ก้าวไป ปั๊บ ก้าวไปปั๊บทีนี้เรามาทำพร้อมกันนะครับมา กาดนะครับ ไป up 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 อ้าวลองแบมือปิดหน้าบ้าง up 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 อีกทีครับฮึบ โอเคอันนี้คือหมัดตรงขวาต่อไปเป็นหมัดฮุกนะครับหมัดฮุกเนี่ยภาษาไทยเรียกว่าหมัดตวัดหรือว่าหมัดเหวี่ยงถ้าเป็นลักษณะฮุกยาวเขาเรียกว่าหมัดเหวี่ยงใช่ไหมครับก็คือการชกในลักษณะเหมือนกับตะขอชกไปด้านข้างแบบนี้นะครับชกไปด้านข้างแบบนี้ครับบางทีก็บิดแบบนี้บางทีก็บิดแบบนี้ได้นะครับเอาละครับวิธีการก็คล้ายๆกับหมัดตรงแต่ว่าจะบิดเข้าด้านข้างนะครับดูปั๊บเวลาออกหมัดฮุกซ้ายเราต้องบิดตัวมาเล็กน้อยป้องกันเสร็จแล้วก็ฮุกกลับเข้ามาทีนี้เวลาฮุกนะครับฮุกกลับเข้ามาเราจะบิดเท้าตามนะครับลักษณะนี้นะครับบิดขวาป้องกัน แล้วก็ฮุกซ้ายออกมา แบบนี้นะครับอีกทีนะครับ ก้าวไปเหมือนเดิมก้าวบิด ฮุก อีกทีนะครับก้าวบิดฮุกไปหมัดฮุกขวาก็คล้ายๆกันแต่ว่าออกได้เลยออกได้เลยก็คือก้าวซ้ายไปก้าวซ้ายบิดเอว แล้วก็บิดเท้าเหมือนกันอันนี้เหมือนกับหมัดตรงขวานะครับคล้ายกัน นี่นะครับหมัดหลังเนี่ยหมัดหลังที่ออกมาในทุกๆท่าจะต้องบิดเท้าเหมือนกันนะครับลักษณะนี้นะครับฮุกขวา ฮึบ ฮุกขวา ฮุกขวา แบบนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวมาทำพร้อมกันอีกทีฮุกซ้าย10ครั้งแล้วก็ฮุกขวา10ครั้งนะครับฮุกซ้ายกันก่อนนะครับทุกคนพร้อม ไป 1 2 3 4 5 6 7เร็วขึ้น 8 9 แล้วก็10โอเคต่อไปฮุกขวาอีก10ครั้งนะครับไปฮุกขวาอัพ1 2 3 4 5อย่าลืม เวลาชกไหลขึ้นมาปิดคางนะครับเอาไป6อึ๊บ 7 8 9แล้วก็10ต่อไปสุดท้ายแล้วสำหรับคลิปนี้คือหมัดอัปเปอร์คัตหรือว่าหมัดงัดหรือหมัดเสยนั่นเองนะครับซึ่งการชกหมัดนี้เนี่ยเป็นการต่อยจากข้างล่างหมัดซ้ายนะครับก้าวไปก้าวซ้าย บิดแล้วเวลาอัปเปอร์คัตก็คือออกมา ตามแขนแขนเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับเราก็ออกมาเลยบิดแล้วก็ออกมาเลยดูนะครับ อัปเปอร์คัตซ้ายก้าวซ้ายบิดตัว ออกมาอันนี้คืออัปเปอร์คัตไปลำตัวอีกทีนะครับ พับ อัพ ส่งออกไป ส่งหมัดออกไปสู่ลำตัวนะครับ อัปเปอร์คัตปั๊บ นี่นะครับต่อไปถ้า เสยขึ้นก็จะเป้าหมายอยู่ที่คาง ทักษะเดิมก้าวไปบิด เสย ก้าวไปย่อนิดนึงยืดขึ้นมา ก้าวไปบิด ยืดขึ้นมา ข้างขวาคล้ายกันคล้ายกับหมัดฮุกเลยนะครับดู ก้าวซ้ายเหมือนเดิมก้าวซ้ายแล้วก็ส่งออกไป ก้าวซ้ายแล้วก็ ส่งออกไปดูนะครับ ก้าวซ้าย บิดตัว ส่งหมัดออกไป ก้าวซ้ายบิดตัวส่งหมัดออกไป เสยขึ้นคางเสยขึ้นคางบิดตัวขึ้นคางบิดตัว ขึ้นคางเดี๋ยวตอนนี้มาทำไปพร้อมๆกันซ้าย10ครั้งขวา10ครั้งนะครับพร้อมนะครับ ขยับไว้ ซ้ายก่อนนะครับอึ๊บ 1อึ๊บ 2ฮึบ 3ฮึบ 4อึ๊บ 5ต่อไปเข้าลำตัวบ้างอึ๊บ 6 7 8 9 แล้วก็ 10โอเคต่อไปหมัดขวา ขวาลำตัวนะครับเตรียม up 1 2 3 4 5ขวาปลายคางอีก5ครั้งเตรียมอึ๊บ6 7 8 9แล้วก็ 10ตอนนี้ทุกคนก็ได้ฝึกไปแล้ว3หมัดใช่ไหมครับเหนื่อยไหมครับตอนนี้ผมยังไม่หายเหนื่อยเลยก็ได้ฝึกการป้องกันตัวได้อนุรักษ์ศิลปะแล้วก็ได้ออกกำลังไปด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยหลังจากที่ทุกคนได้ลองฝึกไปแล้ว3หมัดใช่ไหมครับเราอาจจะนำมาผสมกันได้เช่นหมัดตรง1 2ก็คือ1 2แล้วก็หมัดอัปเปอร์คัตเป็นหมัด3เป็น1 2 3หรือหมัดตรง1 2แล้วก็ฮุกซ้ายเช่น1 2 3ลองเอาไปผสมกันดูนะครับหรือ1 2หรือ1 2นะครับก็สามารถเอาหมัดที่เรียนมาทั้ง3แบบเนี่ยไปผสมผสานเป็นเทคนิคของเราได้นะครับแล้วก็ถ้าใครลองไปฝึกแล้วได้ท่าพิเศษท่าใหม่ยังไงลองคอมเมนต์กันมาแนะนำให้เพื่อนๆคนอื่นว่าหมัดเนี่ยสามารถเป็นหมัดชุดเป็นคอมโบได้อย่างไรบ้างนะครับในคลิปนี้เนี่ยเราก็ได้ฝึกการชกหมัดไปแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเรามาฝึกการใช้ศอกกันบ้างการฝึกศอกจะสนุกแค่ไหนฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามย่างสามขุมด้วยนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ